สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ราคาทองคำยังคงปรับตัวลงต่อเนื่องเป็นวันที่สาม หลุดแนวรับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ ปัจจัยที่กดดันนะคะ มาจากเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นนะคะ หลังจากที่ประธานเฟดสาขาบอสตันนะคะ แถลงบอกว่าเฟดน่าจะปรับดอกเบี้ยอีก สาม ครั้งเลยนะคะ ในปีนี้ ก็ดูเหมือนค่อนข้างจะ ปรับขึ้นเร่งมากกว่าเดิมนะคะ ก็บอกว่าน่าจะมีการปรับลดขนาดงบดุลของเฟดด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีการปรับดอกเบี้ยในการประชุมครั้งถัดไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยจะร้อนแรงเกินไปนะคะ ส่วนข้อมูลของ ซี เอ็ม อี Group นะคะ ก็สะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนมองว่ามีโอกาสสูงถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะปรับดอกเบี้ยในการประชุมเดือนมิถุนายนนะคะ กองทุน เอส พี อาร์ เมื่อวานไม่มีการเปลี่ยนแปลงปริมาณการถือครองทองคำติดต่อกันเป็นวันที่สองแล้ว ราคาทองคำปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมา หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด ดอลลาร์ ลดลงไป สองจุดหนึ่ง ดอลลาร์นะคะ ส่วนวันนี้มีประเด็นที่ต้องติดตามก็คือการประชุมธนาคารกลางอังกฤษนะคะ ตลาดประเมินนะคะว่าน่าจะตรึงดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่เดิมก็คือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถึงแม้ว่าการที่อังกฤษจะออกจากสมาชิก สหภาพยุโรปนะคะ อาจจะทำให้เศรษฐกิจอังกฤษเนี่ยย่ำแย่ลงก็ตามนะคะ แต่ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงเจรจาสองปีนะคะ ก็อาจจะยังไม่กระทบ เศรษฐกิจอย่างชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ส่วนทางด้านสหรัฐอเมริกานะคะ คืนนี้ติดตามการแถลงของประธานเฟดสาขานิวยอร์กนะคะ ก็คาดว่าท่านนี้ก็คงแถลงให้เฟดปรับขึ้นดอกเบี้ยนะคะ ไม่ต่างจากประธานเฟดสาขาอื่นๆที่แถลงในสัปดาห์นี้นะคะ แต่ว่าท่านนี้ก็คือเป็นสายพิราบนะคะ ก็คงไม่ได้พูดเร่งให้เฟดปรับดอกเบี้ยอย่างเร็วเกินไปนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศในสัปดาห์ในคืนนี้นะคะ ก็จะมีสองตัวก็คือดัชนีราคาผู้ผลิตแล้วก็จำนวนผู้ขอสการว่างงานรายสัปดาห์นะคะ ซึ่งดัชนีราคาผู้ผลิตเดือนเมษายนตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังจากที่เดือนที่แล้วเนี่ยลดลงไป ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็สะท้อนให้เห็นอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกามีการเร่งตัวสูงขึ้นนะคะ ส่วนจำนวนผู้ขอการว่างงานรายสัปดาห์ตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น เจ็ดพัน รายนะคะ สู่ระดับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน รายนะคะ แนวโน้มราคาทองคำนะคะ ต้องเรียนว่าอาจจะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ เกิดสัญญาณขายหลังจากที่หลุดแนวรับของเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ทุกเส้นเลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ก็รับไม่อยู่ แนวโน้มราคาทองคำมองว่าน่าจะปรับตัวลงต่อ แนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ เป็นแนวรับทางจิตวิทยานะคะ ส่วนแนวต้าน หนึ่งพันสองร้ ร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์เป็นแนวต้านระหว่างวันถ้าผ่านขึ้นไปได้อาจจะเห็น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์นะคะแต่คาดว่าในช่วงนี้นะคะประเด็นที่ได้เคยเป็นปัจจัยบวกกับราคาทองคำความเสี่ยงทางการเมือง ดูเหมือนลดน้อยลงแล้วนะคะแล้วก็ตลาดจะมุ่งให้ความสนใจกับการปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดมากกว่าในช่วงนี้นะคะเหมือนกลยุทธ์การลงทุนนะคะเปิดสาขายจะมีความได้เปรียบมากกว่าแนะนำที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์จุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทางด้านตลาดหุ้นไทยในวันอังคารที่ผ่านมานะคะเปิดตลาดอาจจะเห็นเปิดในแดนบวกแต่ก็มีแรงเทขายในหุ้นสองกลุ่มหลักก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์แล้วก็กลุ่มพลังงานนะคะก็กดดันทำให้ตลาดหุ้นนะคะแล้วก็ฟิวเจอร์เนี่ยปรับตัวลดลง แรงเทขายเนี่ยมาจากนักลงทุนที่เป็นสถาบันแล้วก็รายย่อยนะคะอาศัยแรงซื้อจากนักลงทุนต่างประเทศนะคะที่ซื้อเข้ามาสามร้อยแปดสิบห้าล้านบาทแล้วก็มีการเข้ามาซื้อในตลาดอนุพันธ์ด้วยนะคะเซ็นห้าสิบ Index Future นักลงทุนต่างประเทศเข้ามาซื้อนะคะแต่ว่าน้อยเหลือเกินนะคะสิบสามสัญญาเท่านั้นเองนะคะสัญญาเดือน M นะคะซีรีส์ M เนี่ยอาจจะเห็นแกว่งตัวในกรอบแคบแล้วก็มีการดีดตัวขึ้นนะคะเข้าสู่แนวต้าน หนึ่งพัน จุดแต่ในที่สุดก็มีแรงเทขายกลับออกมานะคะอย่างที่เรียนไปแล้วก็มีแรงเทขายในหุ้นกลุ่มพลังงานแล้วก็กลุ่มธนาคารพาณิชย์ออกมานะคะก็เลยทำให้ ปรับตัวลดลงนะคะก็ มองว่า หนึ่งพัน จุดเนี่ยนะคะก็ยังมองเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งแล้วก็ในช่วงนี้อาจจะเกิดสัญญาณขายเพราะว่าขึ้นไปทดสอบหลายครั้งเราก็ไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้นะคะมันกลยุทธ์การลงทุนให้ไว้เหมือนเดิมถ้าเกิดเห็นเข้าใกล้ หนึ่งพัน จุดเนี่ยเปิดสาขายได้นะคะ แล้วก็ ในจุดที่เก็งกำไรฝั่งซื้อให้ไว้ที่เก้าร้อยเก้าสิบจุดแล้วก็จุดขายบัตรขาดทุนฝั่งซื้อเก้าร้อยแปดสิบห้าจุดนะคะ ก็ประเด็นที่นักลงทุนให้ความสนใจถ้าเป็นในประเทศเนี่ยเป็นเรื่องการประกาศ งบไตรมาสหนึ่งของบริษัทจดทะเบียนในกลุ่ม Real Sector นะคะส่วนประเด็นเรื่องการปรับเพิ่มของเฟดเนี่ยก็จะทำให้เม็ดเงินเนี่ยไหลออกจากตลาดหุ้นในประเทศเกิดใหม่ไปตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาได้นะคะเป็นปัจจัยลบ สำหรับ Single Stock Future ที่แนะนำนะคะก็ ซี บี จี Future แล้วก็ Home Pro Future นะคะ ซี บี จี Future ราคาหุ้น ซี บี จี เนี่ยปรับตัวหลุดหลุดแนวรับ หกสิบห้า บาทนะคะมันเกิดสัญญาณขายเกิดขึ้นนะคะ ระยะสั้นถ้าเกิดมีแนวโน้มอ่อนตัวลงนะคะก็ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะช่วงนี้แนะนำเปิดซื้อขาย ซี บี จี Future นะคะดูราคาหุ้น ซี บี จี แม่เป็นหลักนะคะที่ หกสิบสาม บาทนะคะจุดขายตัดขาดทุน หกสิบสาม บาทค่ะสำหรับ Home Pro Future ราคาหุ้น Home Pro แกว่งตัวเหนือแนวรับ เก้าบาทหกสิบสตางค์นะคะก็ต่อเนื่องติดต่อกันหลายวันนะคะแต่ว่าการฟื้นตัวในระหว่างวันนะคะนับตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วต่อเนื่องมาถึงเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็ยังไม่สามารถผ่านแนวต้านนะคะ ประมาณ เก้าบาทเก้าสิบห้าสตางค์ถึง สิบ บาทได้นะคะระวังว่าอาจจะมีแรงเทขายเกิดขึ้นนะคะ แนะนำนะคะเปิดซื้อขาย Home Pro Future นะคะที่ เก้าบาท เก้าสิบสตางค์นะคะแล้วก็จุดขายตัดขาดทุนให้ไว้ที่ สิบ บาทค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ